สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ไก่กระโดดขึ้นแผงสลากกินแบ่ง วันที่ สามสิบ มกราคม หกสี่ ฮือฮาพบคลิปวิดีโอไก่นำโชคใบหวยแม่นแชร์และส่งต่อในโลกออนไลน์กันอย่างคึกคักซึ่งเป็นภาพไก่อูเพศผู้อายุประมาณสองปีที่พี่น้อยแม่ค้ากาแฟวัยห้าสิบสองปีเลี้ยงดูไว้ตั้งแต่ตัวเล็กๆที่วัดกู้ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีมีคนมาปล่อยลูกไก่ไว้ที่บริเวณหน้าวัดพี่น้อยแม่ค้ากาแฟจึงเก็บมาเลี้ยงไว้และทุกวันจะตามพี่น้อยมาแล้วเดินเล่นวนเวียนอยู่ภายในวัดกู้จนคุ้นเคยกับแม่ค้าสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกคนที่บริเวณหน้าวัดกู้โดยจะเป็นขวัญใจนักเสี่ยงโชคเมื่อเจ้าไก่นำโชคกระโดดขึ้นแผงสลากกินแบ่งรัฐบาลชาวบ้านต่างต้องรอลุ้นว่าจะจิกสลากบอกใบตัวเลขให้ไปเสี่ยงโชคบางครั้งจะเดินไปเล่นแถวรถยนต์หรือรถจักรยานยนต์เมื่อจิกที่ป้ายทะเบียนรถคันไหนนักเสี่ยงโชคต่างไม่พลาดที่จะนำหมายเลขไปเสี่ยงดวงสำหรับงวดนี้เจ้านำโชคจิกที่สลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลขแปดหกแปดและเดินไปจิกที่ป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนหนึ่งหกหกนักเสี่ยงดวงไม่พลาดถ่ายคลิปวิดีโอส่งต่อและแชร์คลิปกันในโลกออนไลน์กันอย่างคึกคักหากท่านใดชอบหมายเลขแปดหกแปดและหนึ่งหกหกสามารถนำไปใช้เป็นแนวทางในการเสี่ยงดวงตามกันได้เลยครับทั้งนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและซื้ออย่างมีสติขอให้ทุกท่านโชคดี ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ